เอาเด้อ
อืม
พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าเมืองอีสานนี่ดินดำน้ำซุ่ม ป่าคุ้มบ่อนคือแข้แก่งหาง ป่านาบ่อนคือขามฟ้าลั่น จักจั่นฮ้องคือฆ้องลั่นยาม คนมีศีลดินมีน้ำบ่ห่อนค้างคืนบก ฝูงหมู่สกุณานกบินส่วนซมปลายไม้ ไทเมืองใกล้เมืองไกล ไปมาเด้อขอบแว่ มรดกดนตรีเก่าแก่ให้พากันสืบไว้ อย่าไล่ถิ้มให้ป่าวแป อย่าไล่ถิ้มให้ป่าวแป ซั้นดอกว่าพี่น้องเอ๋ย สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคน ดิฉันชื่อนางสาววัชราภรณ์ หาญเวช ชื่อเล่นชื่อน้องกอบ หมู่ห่าลางคนเขาก็เอิ้นสาวกอบ อ้ายกอบ เอื้อยกอบ ก๊อบปี้ ก๊อบแก๊บ ลูกกอบ แม่ใหญ่กอบ อีกอบก็มี แต่บ่ว่าสิเอิ้นอิหยังก็กอบคือเก่านั่นล่ะวา มื้อนี้ก็สิมาแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จัก ก็อายุยี่สิบเอ็ดปี ตอนนี้กำลังอยู่ปีสาม สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี กะเป็นคนง่ายง่ายสบายสบาย งานอดิเรกก็มักนอนแล้วก็มักเบิ่งโทรทัศน์ แต่เห็นว่าสิมักนอนแล้วก็มักเบิ่งโทรทัศน์ แต่ก็มีความสามารถเดะ บ่แม่นนอนอยู่ซื่อซื่อ ก็เล่นบาสเกตบอลได้ แล้วก็ร้องเพลงได้ ม่วน แต่มื้อนี้บ่ได้มาร้องดอก เพราะว่าใกล้สิเปิดเทอมแล้ว ต้องหาเงินจ่ายค่าเทอม แบ่งเบาภาระพ่อแม่ มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาหักข้าวโพดไปขาย ก็จั่งว่าล่ะเนาะ เราบ่มีเงิน มาหักข้าวโพดช่วยกัน ขโมย พ่อแม่
เฮ้ย ผีขโมย